สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับค่ะวันนี้มาเปิดไพ่กันนะคะจะเปิดไพ่ทายในหัวข้อที่ว่า เห็นแฟนเราคุยกับผู้หญิงคนอื่นนะคะจะเป็นการทักหรือกดไลค์ทางโซเชียลหรือทางห้องแชทอะไรใดๆก็ตามเมาส์หมดรวมหมดนะคะเห็นเขาคุยกับผู้หญิงคนนั้นเห็นเขาทักผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นเป็นใครมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่าแล้วจะมีอะไรส่งผลกระทบถึงเราบ้างไหมแอบกิ๊กหรือเปล่านอกใจไหมมาดูกันค่ะว่าไพ่จะตอบอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวจะแบ่งไพ่เป็น2กองนะคะกองที่1กับกองที่2นะคะลองเลือกดูค่ะว่ากอง1หรือกอง2จะเป็นกองที่ตอบทำนายให้กับใจของคุณนะคะ ไพ่ก่อนนะคะก็กองละ8ใบนะคะ โอ้โหกองนี้น่ารักมาก <laughs> ได้แล้วค่ะ1กองนะคะมาดูอีกกองหนึ่งเนาะนะคะ อ่านไพ่เพื่อความบันเทิงนะคะรับคำทำนายไปฟังเล่นๆนะคะจริงไม่จริงไม่ต้องไปยึดติดนะคะถ้ามันเกิดขึ้นจริงก็เกิดขึ้นจริง <laughs> ถ้ามันไม่ตรงไม่ใช่ก็คงเป็นเพราะว่านั่นไม่ใช่ดวงของเรานะคะไม่ใช่ไพ่ของเราไม่ใช่กองไพ่ของเรามันไม่เหมือนกับการดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูดวงส่วนตัวไพ่นี้จะเป็นไพ่ของคุณเชื่อมโยงเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณนะคะตอบคำถามตอบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากรู้นะคะคือการดูดวงส่วนตัวอันนี้จะเป็นการจับไพ่เพื่อความบันเทิง <laughs> 3 4 5 6 7 8โอเคครบแล้ว2กองเลือกนะคะเดี๋ยวเลือกดูนะคะว่า กองไหนจะตอบใจของคุณได้ชัดเจนที่สุดกอง1กับกอง2นะคะเดี๋ยวมาดูกัน ดูไพ่กองที่1กันนะคะ ว่าไพ่บอกอะไรบ้างเนาะ แอบคุยอะ <laughs> แอบคุยกับใครนะคะไพ่พูดถึงว่าคนคนนี้เป็นคนที่เขารู้จักมาพอสมควรแล้วนะคะเรียกว่าเป็นคนที่อยู่ในสังคมในสภาพแวดล้อมของเขาไม่ว่าจะเป็นสภาวะแวดล้อมในโซเชียลหรือว่าจะเป็นตัวเป็นๆอยู่ในสังคมของเขานะคะเห็นการรู้จักกันมาและมีนัยยะที่มีใจขอใช้คำว่ามีใจไม่ใช้คำว่านอกใจเพราะมันไม่มีลักษณะของการนอกใจแต่เป็น สถานการณ์ที่เรียกว่ามีใจให้กันผู้หญิงคนนั้นก็รู้สึก ประทับใจคนของเราส่วนคนของเราก็ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คิดนอกใจแต่ว่าก็แบบรู้สึกกระชุ่มกระชวยใช้คำนี้ดีกว่ามีการพบกันส่วนตัว มีการนัดหมายกันแบบส่วนตัวนะคะแล้วก็ อนาคตสร้างผลกระทบแน่อนาคตมีแนวโน้มที่เขาสองคนจะพัฒนาความรู้สึกนะคะแต่บอกได้เลยว่าฝ่ายชายเนี่ยไพ่แถวบนเนี่ยฝ่ายชายเนี่ยคนของเราเรียกว่าคนของเราดีกว่าคนของเราเนี่ย แอบ หลบซ่อนปิดบังนะเป็นความลับซะเหลือเกินนะมีพิรุธ <laughs> มีพิรุธพยายามทำให้เป็นความลับแต่มีพิรุธเยอะเหลือเกินเราเห็นเราก็รู้สึกเนาะนะคะ อยากรู้จังว่าไพ่จะแนะนำอย่างไรนะคะขอหยิบเพิ่มเติมเนาะนะคะไพ่บอก ช่องทางไว้อยู่2ช่องทางช่องทางที่1ก็คือติดตาม เฝ้ามอง จนกว่าจะมั่นใจว่ามันมีอะไรบางอย่างนะข้อ2คือพูดคุยกันดีๆพูดคุยกันไปเลยในระหว่างที่ติดตามอยู่นะคะไพ่บอกว่าก็ให้ทำตัวปกติ วางตัวปกติเราก็อย่ามีพิรุธว่าเราแบบสงสัยเขา หรือ <laughs> จะไปจับผิดเขานะคะเรียกว่าติดตามดูจนมีข้อมูลที่มั่นใจแล้วค่อยหาเวลาหยิบยกขึ้นมาพูดนะคะพูดแบบธรรมดานะคะ แต่จะได้เรื่องยังไงได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่องนี่ ก็สุดแล้วแต่นะคะเพราะว่าสำหรับคนที่มีพิรุธแล้วก็มีความลับเนี่ยพอถูกจับได้ก็มักจะปฏิเสธแน่ๆแหละค่ะปฏิเสธยืนการ บอกได้เลยว่าเขาก็จะยืนกรานไม่รับผิดถ้ารับก็รับไม่หมดนะคะไม่รับแน่ๆว่าเขามีใจหรือเขารู้สึกกระชุ่มกระชวยหรือเกิดอะไรขึ้นนะคะเขาก็จะ เท่าที่ดูจากไพ่นะเขาจะหลีกเลี่ยงในการ พูดถึงบุคคลที่3เลยนะคะแล้วก็ไม่ยอมรับแล้วทำตัวปกติที่สุดนะคะก็แนะนำว่าหลักฐานต้องมัดตัวพร้อม <laughs> ควรจะมีหลักฐานที่มัดตัวแบบ เป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้และมีความชัดเจนนะคะเห็นความผิดหนึ่งกระทงที่ชัดเจนว่าเขาแอบคิดอะไรกับคนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าอะไรที่มันไม่แน่ใจอย่าเพิ่งคิดไปไกลนะคะถึงแม้ว่าไพ่เนี่ยจะทำนายว่าเขามีอะไรในใจกับคนคนนั้นแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเจ้าชะตาก็ต้องไปดูหน้างานด้วยนะคะอย่าเพิ่งไปกล่าวหาเขาตามที่ไพ่บอกนะคะมาเดี๋ยวมาดูกองที่2กัน กองที่2บอกอะไรบ้างนะคะ โอเค กองที่2บอกว่า ไม่มีอะไรในกอไผ่แต่เขาเป็นคน friendly แค่นั้น friendly ไปหน่อยนะคะการ friendly ในจุดนี้นะคะการ friendly แบบนี้ต้องมีการติงกันนิดนึง friendly แต่พองามพอนะจ๊ะแล้วก็ เขาไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วทางนู้นก็อาจจะแค่บริหารเสน่ห์ ชอล้อหรือ อิงอ้อย <laughs> ชอล้อหรืออิงอ้อยไปตามภาษานะคะด้วยบุคลิกภาพของ คนนั้นคนนอกนั้นนะคะที่เขาไปคุยด้วยก็เป็นเรื่องของความ friendly เกินไปนิดนึงเกินขอบไปนิดนึงนะคะไพ่บอกว่าไม่ได้มีอะไรแล้วก็ไม่ เขายังมีเราคนเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็จิตใจของเขาความรู้สึกของเขายังเหมือนเดิมนะคะยังเหมือนเดิมแหละนะคะแล้วก็อนาคตก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะแต่เรื่องนี้ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ต้องมีการติงเช่น friendly ได้แต่อันนี้เกินไปนิดนึงปรับลดนิดนึงได้ไหมนะคะพูดกันธรรมดาพูดได้เตือนได้แล้วเขาไม่รู้ตัวนะณจุดนี้เขาไม่รู้ตัวว่าภาพลักษณ์เขาดูเจ้าชู้หรือดูเลื้อยอะนะคะก็ติงกันได้เราเป็นแฟนกันเราเป็นคนพิเศษกันเรามีสิทธิ์ที่จะ ช่วยกันดู <laughs> ของแบบนี้ต้องหมั่นดูบ่อยๆนะคะไม่ใช่การจับผิดนะแต่มันเป็นการ เหมือน เช็คสภาพอะ <laughs> เช็คสภาวะแวดล้อมที่เขาอยู่ด้วยเราปล่อยให้เราเชื่อใจเขาเราเชื่อใจกันนะมันดีนะคะแต่ทุกๆครั้งก็ต้องมีการเช็คสภาพแวดล้อมบ้างว่าเขา อยู่ในสังคมแบบไหนมีใครที่อยู่แวดล้อมเขาบ้างนะคะการหึงหวงทำได้แบบ กรุบกริบหึงหวงสักกรุบนึงให้ดูน่ารักน่ารักหึงหวงเพื่อที่จะบอกเขาว่าเอ้ยเราสำคัญอยู่นะเขาก็สำคัญต่อใจนะไม่ใช่แบบว่าจะไปกิ๊กกักหรือจับตัวแตะตัวอะไรกับใครได้มากมายดูกรอบคือมีขอบเขตนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทำอย่างนั้นไงเธอก็ไม่ทำเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุยกันได้ซึ่ง ดูจากไพ่แล้วเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักน่ารักอ่ะมันมีความอบอุ่นอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบทำให้เราแบบ รู้สึกแย่นะคะเพียงแต่ว่าเขา friendly เกินไปนิดนึงค่ะ ค่ะในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะมันก็อาจจะมีอะไรมาสะดุดรบกวนจิตใจอย่างนี้บ้างเลยนะคะ ค่ะอาการนอยอาการคิดมากเนี่ยมันก็มีเกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่านอยแต่พอดีพองามก็พอนะคะอย่านอยอย่าไปลึกอย่าพาตัวเองดำดิ่งไปลึกเกินไปนะคะดึงสติกลับมาเฮ้ยยังไม่เกิดเรื่องยังไม่เกิดไม่เห็นมีอะไรสงสัยมันใช่แต่ว่าสงสัยเสร็จแล้วก็วางไว้ก็แค่สงสัยไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรใจเย็นๆเชื่อใจกันแล้วก็ปฏิบัติต่อกันแบบอลุ่มอล่วยนะคะเอื้อเฟื้อแล้วก็น่ารักน่ารักนะคะ เป็นเราจะต้องเป็นความอ่อนโยนนะคะเราจะต้องยึดหลักใช้ความรู้สึกแบบอ่อนโยนนะคะแล้วก็ปฏิบัติต่อกันดีๆนะคะ ถ้าเราอยู่ในจุดที่ดีอยู่แล้วอบอุ่นอยู่แล้วอ่อนโยนอยู่แล้วแล้วเขายังเกเรเนี่ยอันนี้ค่อยคุยกัน ค่ะแล้วก็ปล่อยวางคือพอนอยปุ๊บนอยให้รู้ว่านอยเอ้ยฉันนอยแล้วฉันนอยไม่ค่อยสบายใจเฮ้ยแต่หนึ่งไม่มีหลักฐานสองมันไม่มีอะไรเลยงั้นปล่อยไปก่อนนอยเสร็จแล้วปล่อยวางนอยแป๊บนึงพออย่าให้นานเกินนะคะนอย17วิพอได้ไหม <laughs> นอยนาทีเดียวได้ไหมนอยสักนาทีเดียวแล้ววางไปซะรู้เนื้อรู้ตัวเข้าใจตัวเองเห็นตัวเองนอยงอนแต่มันยังไม่มีอะไรไว้ก่อนไว้ก่อนแล้วก็มาจูนตัวเองอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ว่าจะเป็นการงานการค้าขาย ทำงานบ้านหรือเลี้ยงลูกหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะจูนตัวเองอยู่กับปัจจุบันแล้วก็จูนสิ่งดีๆเข้ามาในความคิดเช่นนึกถึง ภาพเหตุการณ์ที่เราคุยแชทกันแล้วสนุกสนานเขาคุยกับเราเราคุยกับเขา happy มีความสุขนึกถึงรอยยิ้มเขานึกถึงสิ่งดีๆนะคะสิ่งไม่ดีดีดมันออกไปก่อนนะคะอะไรที่เป็นความคิดลบๆเอาไปกองไว้ไกลๆก่อนนะคะเรื่องยังไม่เกิดเหตุการณ์ยังไม่มานะคะแล้วก็ฝึกประคองสติเราไว้นะคะอย่าแบบโวยวายโอ้ยนั่นนี่นู่นนั่นนี่นู่นสุดท้ายพอโวยวายไปแล้ว <laughs> ระวังอยู่อย่างหนึ่งก็คือโวยวายไปแล้วไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวไม่ได้น้ำไม่ได้เนื้อไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าคนคนนั้นเป็นใครอะไรยังไงแถมยังโดนว่ากลับมาอีก <laughs> ทำไมจะต้องมาระแวงเขาอย่างงู้นอย่างนี้กลายเป็นทะเลาะกันใหญ่โตสุดท้ายคำตอบก็ไม่ได้และแถมเราจะถูกมองว่าเป็นคนชอบจับผิดอีกต่างหากนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยต้อง เรียนรู้กันนะคะแล้วก็ใช้สติเยอะๆนะคะฝึกสติต้องฝึกสติด้วยการสูดลมหายใจ <laughs> นะคะเจอเรื่องไม่สบายใจปุ๊บคิดแป๊บเดียวแล้ววางมันไว้ก่อนแล้วก็สูดลมหายใจประคองใจตัวเองนะคะดูแลใจตัวเองอย่าให้มันฟุ้งไปไกลนะคะเรื่องยังไม่เกิดไว้ก่อนทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะเอาสมาธิเราไปโฟกัสที่อื่นก่อนนะคะแล้วก็เมื่อสติมาแล้วเราจะทำอะไรได้รอบคอบขึ้นการไม่ทะเลาะกันหรือการไม่ดิวกันในวันที่ใจมันแบบคุกรุ่นร้อนๆเนี่ยมันจะเป็นการดิวที่มีคุณภาพนะคะแล้วเขาอาจจะได้เราอาจจะได้พลิกสถานการณ์กลับมาอยู่ในจุดที่ดีคือเขาจะรู้สึกปลื้มเราชอบเราตรงที่ไม่โวยวายดีนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้คู่รักทุกคู่นะคะ มีความสัมพันธ์กันอย่างราบรื่นไม่มีอุปสรรคนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะเปิดดวงนะคะอยากจะรู้ เปิดไพ่ดูเกี่ยวกับคู่ของตัวเองนะคะก็ทักมาได้สอบถามมาได้ใครอยากเรียนดูดวงเอาวิชานี้ไปใช้สำหรับการสร้างรายได้ก็ทักมาได้ยินดีสอนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ